สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็จะมาตอบคำถามพี่ๆหลายๆท่านนะคะว่าช่วงนี้น้ำเน่าหายไปไหน ไม่เห็นคอมเมนต์บ้านไหนหรือว่าไม่เห็นโผล่ไปที่บ้านพี่ตาหรือบ้านพี่ตาพาม่วนเลยนะคะเพราะว่า น้ำเน่าเหมือนจะว่าไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์ใช่ไหมคะคือช่วงนี้น้ำเน่างานยุ่งนะคะทำงานคนเดียวนะคะวิ่งซ้ายวิ่งขวาตาเหลือกเลยนะคะในแต่ละวันตั้งแต่เช้ายันค่ำนะคะกลับมาถึงบ้านก็เหนื่อย แล้วก็หลับแบบ หลับลึกเลยนะคะไม่ได้หายไปไหนนะคะยังอยู่นะคะเพียงแต่ว่าช่วงนี้ทำงานคนเดียวนะคะก็ เลยไม่ค่อยได้แว้นไหนนะคะยังไงก็ อย่าสงสัยหรืออย่าพากันคาดเดาไปต่างๆนานานะคะว่าน้ำเน่าอะไรยังไงนะคะน้ำเน่ายังอยู่ที่เดิมนะคะเพียงแต่ว่า ช่วงนี้งานเยอะขึ้นนะคะงานเยอะขึ้นแล้วก็ ทำงานคนเดียวด้วยนะคะ วิ่งงานแป๊บนึงนะคะ อ่าทำงานคนเดียวนะแล้วก็วิ่งงานนะวิ่งเหนือล่องใต้อยู่คนเดียวแล้วก็ เหนื่อยด้วยนะคะทำงานเหนื่อยด้วยก็กลับถึงบ้านก็หลับหลับแบบเป็นตายหลับแบบไม่รู้เรื่องเลยยังไงก็ เดี๋ยวซาซาเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวเจอกันตามคอมเมนต์ตามบ้านเหมือนเดิมนะคะสำหรับไลฟ์สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่ห่วงใยและถามไถ่มาว่าน้ำเน่าหายไปไหนคิดถึงไม่เห็นเลยนะคะแต่ก็เดี๋ยวเจอกันเช่นเดิมนะคะช่วงนี้ก็รอซาซาก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ